สวัสดีค่ะ พบกับน้องเอ๋นะคะ วันนี้น้องเอ๋จะพานะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ มารู้จักกับ Ford Ranger ของเรานะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัวยกสูง 4 ประตูนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2002 นะคะ เกียร์ manual นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ของเรานะคะเป็นตัวยกสูง 4 ประตูนะคะ ราคาของเรานะคะจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ ราคาที่ถูกที่สุดนะคะของเรานะคะ ค่ะ รุ่นนี้ของเรานะคะ XL Plus นะคะ 4 ประตูยกสูงรุ่นนี้นะคะ ของเรามาจัดแคมเปญให้ลูกค้านะคะ ดาว 15% นะคะ อยู่ที่แสนกว่าบาทเนาะให้ลูกค้าจ่ายส่วนต่างนะคะ อยู่ที่ 29,900 บาท พร้อมรับรถค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะที่ 097-919-9656 นะคะ น้องเอ๋ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมว่า โอเค ดาวจ่ายเงินดาวแค่นี้นะคะ พร้อมรับรถนะคะ มีของแถมอะไรให้อีกบ้างนะคะ โทรสอบถามมานะคะ วันนี้น้องเอ๋ก็ขอตัวบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ